ชื่อของนักรบศรีวิชัยเป็นที่รู้จักในนามของหน่วยดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับมีหน้าที่หลักในการควบคุมการชุมนุมให้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยแต่ในอีกด้านหนึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ก็ถูกตั้งคำถามจากสังคมถึงบทบาทที่เหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยวันนี้เราจะย้อนกลับไปดูที่มาของนักรบศรีวิชัยว่ามีเส้นทางที่มาอย่างไรครับ
ภาพการใช้อาวุธคุกคามและข่มขู่บีบบังคับเจ้าหน้าที่ NBT ให้ออกจากตัวอาคาร รวมทั้งพฤติกรรมการคุกคามสื่อมวลชนแขนงต่างๆขณะปฏิบัติหน้าที่ และประชาชนทั่วไปที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของกลุ่มพันธมิตร แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมและตัวตนที่แท้จริงของนักรบศรีวิชัย หรือกาดของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย จนหลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามถึงพฤติกรรมที่สวนทางกับคำว่าอารยะขัดขืน นักรบศรีวิชัยเป็นกลุ่มที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยมาตั้งแต่การเคลื่อนไหวเมื่อปี 2549 โดยมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยในที่ชุมนุม และดูแลความปลอดภัยแกนนำกลุ่มพันธมิตร รวมทั้งเซฟเฮาส์บางแห่ง ซึ่งเป็นกองบัญชาการของแกนนำ เหตุที่แกนนำพันธมิตรนำคำว่านักรบศรีวิชัยมาเป็นชื่อกาด เนื่องจากชื่นชอบความเป็นนักรบที่เก่งกล้าของอาณาจักรศรีวิชัยที่แผ่ขยายอำนาจไปทั่ว สามารถปกครองอาณาจักรศรีวิชัยตั้งแต่ชัยยาจรดแหลมมารยูตลอดน่านน้ำทะเลใต้ จึงต้องการสร้างสัญลักษณ์ที่เข้มแข็งเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับผู้ร่วมชุมนุม ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุว่านักรบศรีวิชัยส่วนใหญ่มาจากภาคใต้ เนื่องจากแกนนำส่วนใหญ่ที่มีบทบาทบนเวทีปราศัยล้วนแล้วแต่เป็นคนภาคใต้เช่นนายสำราญรอดเพชรจากอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช นายยุทธิยงลิ้มเลิศวาทีและนายภูวดลทรงประเสริฐจากจังหวัดนครศรีธรรมราช นายสมศักดิ์โกไสยสุขและนายสาวิทแก้วหวานชาวจังหวัดพัทลุง และนายพิเชษฐ์พัฒนาโชติชาวจังหวัดสงขลา ขณะเดียวกันผู้คนแวดล้อมนายสนธิลิ้มทองกุลนอกจากบรรดานักรบศรีวิชัยแล้ว หลายคนเป็นชาวภาคใต้เช่นนายสุรวิทย์วีรวรรณชาวจังหวัดตรัง นายพิธานพืชมงคลชาวจังหวัดสงขลารวมไปถึงนายบรรณรสบัวคลี่ผู้ทำหน้าที่ป้อนข้อมูลให้แกนนำก็มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำให้มีการดึงบุคคลที่เป็นเครือข่ายมาทำหน้าที่กาดชุมนุม ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร รวมไปถึงเด็กภาคใต้ในกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังมีการว่าจ้างกลุ่มทหารพรานจำนวนหนึ่งและกลุ่มฐานเสียงของบางพรรคการเมืองมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย โดยมีรายงานว่านายกิตติชัยใสสะอาดและนายพิธานพืชมงคลเป็นผู้ดูแลนักรบศรีวิชัย ขณะที่พลตรีจำลองศรีเมืองรับผิดชอบกลุ่มรปภ.อาสาที่คัดเลือกมาจากกลุ่มผู้ชุมนุม ซึ่งผลจากการบุกยึด NBT ทำให้นักรบศรีวิชัยชุดแรกอย่างนายอมรินทร์ยี่เฮงต้องถูกจับกุมตัวไปด้วย ภาพลักษณ์ช่วงแรกของนักรบศรีวิชัยเป็นเหมือนกาดมืออาชีพที่คอยป้องกันเหตุร้ายและคุ้มครองกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ให้ได้รับอันตรายระหว่างการชุมนุม แต่ภาพลักษณ์ช่วงหลังเริ่มเปลี่ยนไป หลังเกิดปรากฏการณ์การปะทะกับฝ่ายตรงข้ามหลายครั้งในรูปแบบจรายุทธภายใต้การดูแลของพลตรีจำลอง หรือข่าวการข่มขู่เรียกเก็บเงินจากประชาชนและเด็กนักเรียน จนมีการแจ้งความดำเนินคดีไม่เว้นแม้กระทั่งเกิดความขัดแย้งกันเอง ระหว่างนักรบศรีวิชัยกับกาดอาสา จนบางฝ่ายต้องถอนตัว ข่าวด้านลบที่เกิดขึ้นทำให้พลตรีจำลองต้องออกมายืนยันว่าไม่เคยมีความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ เนื่องจากการทำงานของกาดพันธมิตรไม่มีค่าตอบแทน พร้อมเปรียบเทียบนักรบศรีวิชัยว่าเปรียบเสมือนผู้ปิดทองหลังพระ เพราะต้องคุ้มครองให้ความปลอดภัยกับกลุ่มผู้ชุมนุม โดยไม่สนใจเรื่องกิตติยศชื่อเสียง จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์บุกยึดสถานี NBT ที่กลุ่มพันธมิตรจัดชุดนักรบศรีวิชัยกับมือดีจำนวนหนึ่งเป็นชุดปฏิบัติการ รวมทั้งภาพข่าวการคุกคามสื่อมวลชน หรือประชาชนทั่วไปขณะเคลื่อนไหวตามแผนดาวกระจาย และบุกยึดสถานที่สำคัญทำให้บทบาทของนักรบศรีวิชัยถูกตั้งคำถามมากขึ้น ถึงสิทธิที่มีเหนือชาวบ้านทั่วไป เพราะสามารถบุกเข้าไปได้ทุกที่ ตรวจได้ทุกคน และพร้อมจะละเมิดสิทธิของผู้อื่น ไม่เว้นแม้กระทั่งพวกเดียวกันเอง